เลือกที่จะรักก็ต้องยอมรับที่จะเจ็บ
อีกแล้วแชร์คำคมอีกแล้ว
โอ้
คำคมข่มใจข่มกิเลสตัณหาอีกแล้ว เดี๋ยวสาวๆเข้ามาเห็นก็โอ้ยนี่แม่งเอาแต่แชร์คำคมข่มใจข่มกิเลสตัณหา วันพระวันเจ้าไม่เว้น
เลย
คนที่ไหนเนี่ยพวกท่านคนจังหวัดอะไร
แต่
เนี่ยแต่เขาก็คิดเนี่ยจริงๆ
ไม่มันไม่มีหรอกที่มึงคิดเขาเลย
จริงกูผ่านโลกมาเยอะ
หรอ
ปวดหัวเลยตอนนี้
อยากเห็นหน้าคนที่มันคิดอย่างนี้ตอนเห็นโพสต์นี้ ถาม เฮ้ยหา
มึงนับถูกกูด้วย
มามามา
โอ้อีกแล้วที่เดิมเลย
ด่านไหนเนี่ย
ด่านโปรด
เจอในบ้าน
โอ้โห
อย่างจ้าบเลย
ฮันเต็ดฮันเต็ดฮันเต็ด
ด่านนี้ไม้น้อยนะ
ฮันเต็ดฮันเต็ด
ด่านนี้ไม้น้อยนะครับเน้นเนียนนะครับ
เจอเครื่องละ ไม่เงียบจังวะ
ตะโกนเลย
โอเฟกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไอ้ เจอแล้วเหรอ
ซ้อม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 
มันจะได้ไม่เงียบจะได้ไม่เงียบ
ไป
หรือมันซ้ำแต้มวะมันเงียบไป
ไอ้ภูมิซ่อมหน่อย ไม่เอา
ไม่หันเลยเหรอ
ทำอะไรเดี๋ยวกูดูลาดเราให้
นี่กูปั่น
ไอ้สัตว์ซ่อมเดียวมันนาน
เฮ้ยไอตัวไอ ไอหน้าหล่อไอ้หน้าหล่อ
เฮ้ยน่าหลอกเพราะหำหอมมาดิ
มึงอย่าตันให้ดูทีนึง
บ้า
วิ่ง
ไม่มึงวิ่งยืนอยู่เฉย
รัน
ไอ้มือมีดอีกไหมเนี่ยไม่เอา
เออปาแล้วปาแล้ว กูจะซ่อมเครื่องนี้ไปที่อื่นได้ไหมเนี่ยกระทืบมาแล้วภูมิไปให้ได้แพ้ได้
ฟังแล้วฟังไม้แล้ว
มันไปแล้วนะเอ้าไอ้เหี้ยเห็น
วิ่งพังเครื่องพังเครื่องเอา
แล้วไง สวยแล้วไงกู ไอ้เหี้ยโอ้โหเราด่าแม่งต้นไม้อย่างเดียวเลย
โชคดีโชคดีโชค
เฮ้ยมึงวิ่งกันตรงไหนมาวะ
เอ้ยไปหาคนซ่อมหน่อยเอ้ยยายแข็งโอ้ยแข็งเกิน
ใจแข็งใจแข็งใจแข็ง แม่งเลยใจแข็งแม่งเลยใจแข็งแม่งเลย
แข็งเกินแข็งหินเลย
กราบรับช่ว
ทางความเครื่องเดิม
งต่อหน่อยดิกราบวิ่งฉีกไปไกลๆดิ ให้รอยเท้ามันเละอะ
นี่ไงกระทืบเครื่องละ
เนี่ยนนท์มึงยังไม่เคยเห็นโมลิตัวนี้
เอากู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 
ไม่
มันเอามาเหรอ
ไม่อยากเห็นตอนนี้อโมริมา
อยู่
แต่ skill check เร็วมาก
มันมีโทเทมไฟอะไรวะนะ
มีปะ
ไม่มันมีโทเทมขวาเนี่ยตรงกูขึ้นอ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้กูเจอโทเทมไฟมันแล้ว
โอเคตอนไหนมันไลฟ์อยู่ปะ
มันโซนอยู่โทเทมไฟมันอยู่โทเทมไฟจะอยู่ต้นไม้แถวต้นใหญ่อะ
โอเคโอเค
แต่บอกไม่ถูกต้องวิ่งรอบ
จำไว้นะทุกคน ใครมี
กูอาจจะเอาได้
โอกาสก็ได้
ดูก่อน
ถ้าโดนไล่ก็เดี๋ยวกูไปดูให้ โอ้โหสั่งเครื่องไม่โดนแข่งสักเฟสพวกเรามันเก่งกันไปปะเนี่ย
ธรรมดาเราเป็นทีมดีมทรีมดีมทรีม
จริงว่ะ
ไม่ได้แล้วโทเทมไฟกู
ไปเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยอยู่ตรงต้นไม้กลางอะ
เดี๋ยว ไป
แต่เป็นต้นที่เป็นไม่ใช่ต้นที่เขาเรียกอะไรวะ ลองวิ่งหาดูบอกไม่ถูกป่ะ
ได้ เป็นต้นที่แตกใช่ไหม
ไม่แตกไม่แตกต้นไม่แตก
ต้นไม่แตก
นิดเดียวนะนิดเดียว
แถวต้นใหญ่ แถวหินเหรอหรือว่าต้นไม้อย่างเดียว
แถวต้นไม้ใหญ่แถวต้นไม้ใหญ่
โอเคแล้วโอ้โหเหี้ยโซเชียลไฟมันเด่นจัด
เด่นจริง
แงอยู่แงอยู่ไม้บ้านอะไรไม่เล่นนะ ปั่นเลยครับสองคน
เครื่องกูเสร็จแล้ว
โอ้โหเครื่องนี้เสร็จแล้วเพื่อน
อืม
โนวันปะเนี่ยเอา
สวย กูเปิดประตูไกลนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยากให้เขามัวรีว่ะ
เออ
โอเคเอาดิเอาไปไอ้ภูมิอยากก็ปล่อยเขาไป
ไอ้ท็อปเปิดประตูเลยก็ได้นะท็อป
เอ้า
แค่โมลีเขียวมาเหรอ
มันเห็น
ล้มเร็วเกิน
กูเปิดประตูไกลอยู่นะ
โอ้เขาไม่ไล่กูเลย
โอ้แต้มน้อยอีกแล้ว
ได้ไฟฉายเขียวมาเย้
เปิดประตูอยู่
แต้มปั่นไฟยังไม่เต็มเลยมีประตูให้เปิดไหม
มีประตูใกล้บ้านเล็กอะ
เฮ้ย
เขาก็ต้องแขวนก่อนว่าภูมิถึงจะโมลีได้
อ้าว ใช่
โมลิเขียวเปล่าโมลิเขียวโมลิเหลืองหรือเปล่า
อ้าวมันวิ่งไปไหนมันอ่ะ
เขาไม่เอากูอ่ะ เขาไม่เอากูอ่ะ
มันไปเอาประตู
กูยืนให้ตีเลยนะ อยากให้เขาโมลีอ่ะ
แต่กูยังไม่เคยเห็นเลยท่าโมลีมัน
อันแน่
อ้าว
อันแน่ตบหน้าไปทีหนึ่งดี
โอ้โห เดี๋ยวเขาโดน
เอากู
ตรงนี้มีตู้ตรงนี้มีตู้
ไอ้ภูมิไอ้
เอา
เดี๋ยว
เหี้ย
เอา
ไม่เอาไอ้ภูมิเนาะ
เออเขาไม่เอา
ไม่โดนมึงไม่โดนมึงได้ไงวะ
อ้าวเห็นดิ
แม่งห่วงประตูด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีไอ้นี่เปล่าไอ้สลับประมาท
ไอ้ภูมิไหนไหนมึงก็ห่วงประตูใช่ไหมเปิดประตูให้กูหน่อย
เขาฉีด ไปไกลก่อนจะเข้าตู้จะเข้าตู้
โดนเลย
เฮ้ยมึงหิวเลยมึงนั่งหิวเลย
เออเอาตู้นี้ ตู้นอกตู้นอก
ไม่ไปเอาเพื่อนหรือเปล่า
เอา ใช่
ไม่เอา
เอาละ
อ้
ตี
เอา
าว
ภูมิละ
ไอสัตว์แล้วไง เล่นเฮียกันสองคน
กูบอกแล้วไอ้ภูมิมึงอ่ะไปเปิดประตูให้กูก่อน
ก็มีฮิวเองใช่ไหม
ไอ้ภูมิมีลูกเองมะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเห็นนะเนี่ยโน้ตหายแล้ว
ไม่มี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 
ไอ้เฮียพวกมึงโอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
กูจะก้าวไว้แล้วไปอยู่ตรงประตู
ไม่กูมาแล้ว
เอาเลยเอาเลยไม่ไหวแล้ว
ต้องออกแล้วเลิกเล่นแล้วนะ มึงจะโมลีพวกมึงจะได้ปล่อยไหม
มันต้องแฝงกันอ่ะต้องมีคนช่วยกู
อืม
เปิดเลยนะ
ที่แน่ๆต้องไม่ใช่กู
ไอ้ท็อปมัน ไม่เอาไอ้ภูมิช่วยภูมิก่อนสิ เอาเสร็จเลยเอาเสร็จเลย
เอาเสร็จด้วย
เออเดี๋ยวเสร็จทั้งคู่เลยแหละ
ทำให้เสร็จทั้งคู่เลย
อุ๊ยโทษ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 
สองทีแล้วกันไหนก็นั่นแล้ว ไอ้ท็อปจูนานเกินไหม
โอ้โดนนะเนี่ย
ไม่เป็นไรโบโลด แล้วเฮีย
โอ้โดนโอ้ ดีเลย
ไปแปะสักรอบหนึ่งไปจับเอ มาด้วยกันนี่แหละมาด้วยกันนี่แหละ
โดนเลย
ไม่เป็นไรหรอก
กูรอเปิดประตูอะ
ไปเลยกูไม่ได้อยากโดนโมลิ เพื่อนกูอยากโดน
เฮ้ยกูเข้าตู้ดีนะเข้าตู้แมนนี่
โอ้เป้าเลย
โอ้ยภูมิทำงาน
กูต้องไปเลยแล้วแหละงั้นอะจากทรง
ได้
ตู้ได้อยู่หรอกตู้ได้นะ
มา มันไม่ใช่เรื่อยมันไม่ใช่ทีเดียว
อยาก มันยังไงก็ได้อยู่แล้วแต่ต้องเข้าสองคนพร้อมกันเลยอ่ะ
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
มึงไม่เห็นเด็ก
รู้อยู่หน้ากูเลย
แก่ แน่ปุ๊บ
มีไฟฉายนะ
ไปเลย
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไปเลยเข้าพร้อมกันอย่า นะ
ไอ้จ๋ามอย่าอุ้ม
เฮ้ยจามอย่าอุ้ม
ไอ้จ้า
โอ้ถาม
เฮ้ยกูไม่มีโบโลทามเออกูรู้มาเหี้ยแม่งกูกดไปแล้วด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยโอเค
หาย
เฮ้ย
เอาอะไรอะภูมิภาคภูมิอะไรอะ
ไปฟูไปจ้าไปฟูไป
ไอ้เหี้ย กูแวะมัน ไอ้ท็อปมันเห็นเดี๋ยวกูไปฮิวไอ้ท็อปกัน อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ให้มันอุ้มให้มันอุ้ม
โอเคเราต้องเคลียร์เรื่อง Borrowed Time กันนะจ๊ะ
โอเคโอเค
เย็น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 
ไม่เป็นไรกูมีตีนผีอยู่ กูมีตีนผีอยู่ Borrowed Time ได้
เดี๋ ยวกูจะเท่เลย
กูมีแต่ตีนเป็ด
ไม่มึงต้องให้มันตีมึงรอบนึงก่อนมึงค่อยวิ่ง
เข้าพร้อมกันเลยนะ3 2ไอ้ภูมิโดนเหรอ
ยัง
มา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 พร้อม
สาม สอง ยัดแม่งเลยมาดิ โดนตีเองกูมีไอ้นั่น
ไป3 2 1 ไปเลย
รู้เอง วางล้มหมดนะ
ไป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 
มันได้ปะน่ะได้ใช่
อู้อู้อุ้ยโอ้ Borrowed Time Borrowed Time
โอ้ยจ้าตอนนั้น
จับวิ่งไปไหนอะจับมึงวิ่งไปไหนอะ
ถามมึงอยู่ไหน
จ้าเอา
เพื่อน
ไอ้เชี่ยประตูอยู่ไหนวะ
อีก
ประตูมันไม่
โอ้
เดี๋ยวนะ
ได้อยู่นี
ตายห่า
่
ไอ้เหี้ยไม่ได้เนี่ยโมโนทามหมดแล้วโมโนทามหมดแล้วไอ้จ้าบจ้าบ โอ้โหโอ้ย
เอามึง
เอ้า
วิ่งสิจะยืนทำไมแล้ว
ไปวิ่งวิ่งวิ่งไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ตูซ้ายอยู่ขวาวะ
ประตูอยู่ซ้ายไม่ใช่เหรอ
ดูซ้าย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 
สายยาวนี่ประตูอยู่สายยาวนี่
วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยซ้ายยาวเลย
ฮิวตัวเอง
หลงไอ้เชี่ยหลงไอ้สัตว์กูหลงอยู่ไหนครับเนี่ย
ตรงเลยตรงยาวเลย
เชี่ยเมื่อกี้มันอยู่หน้าประตูอยู่แล้วมึงกับพี่
ประตู
อู้อู้อู้อยู่ไหนวะเฮ้ยเชี่ยประตูอยู่ไหนวะ
สัตว์จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตรงไปข้างหน้าข้างหน้าซ้าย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 ข้างหน้าข้างหน้า
ประตู ซ้าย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 
ไม่ได้
ใช่ซ้าย
ประตูอยู่ไหนวะ
ตรง
จะได้ปะวะเนี่ย
เออนั่นแหละ
ประตูอยู่ไหนวะเพื่อน
จะเปิดประตูนะ
อุ้ย
ไอ้ยักษ์
อู้
เปิดเลยเปิดเปิด
นนท์อีกหนึ่งสอง
อู้
เปิด
ประตูเปิดจง
เพื่อน
วิ่งไป
เปิด
ประตูอยู่ไหน
เลย
ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้
จงเปิดจง
ออก
ไม่ทัน
เปิดโอ้โหล้ม
โอ้โห กลับไปก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตั้งต้นกันใหม่เลยไอ้เมื่อกี้แม่งโดนแขวนอยู่หน้าประตู
กูนึกว่ามันรู้ประตูอยู่ไหน
เสียได้ไหมเสียได้ไหม
แม่งวิ่งไปบ้านเล็กเลย
ไอ้เหี้ย
กูอยู่ตัวเองก่อนละไอ้สัส
ไอ้ภูมิมากูยิวให้ภูมิ
ไอ้จ๋า
โอ้โห ภูมิฮิวเองแกเสร็จยังอะภูมิ
เหี้ยเอ้ย
จริงเลยมึงแค่
อะไรเนี่ย
ประตูอยู่ซ้ายเอ้ยโอเคกูจะจำไว้ประตูอยู่ซ้ายไอ้สัตว์เจ็บแม่
เอายัง
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูฮิวตัวเองก่อนกูเข้า
แป๊บนึงกูหามุมเข้าก่อนเดี๋ยวรอยนึงก่อน
เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่กดอะไรวะไม่กดไม่กดเฉย
ช้าจังวะทันแล้ววะเนี่ย กูฮิวเสร็จแล้วมึงช่วยเลยก็ได้นะ
พวกกูอยู่ใกล้อยู่
กูจะไม่ได้วิ่ง
แม่งยืนปิดเลยไอ้สัตว์แม่งยืนปิดเลย
แม่มันปามีดได้อยู่
ทันอยู่มั้ง รอยนน
มาแล้วมาแล้ว
พวกกูมีบนรถทำทั้งคู่คุมอยู่ข้างหลังยังอ่ะ
เราขึ้นไปกำลังขึ้นไป
เอายัง กูพร้อมแล้วเนี่ย
3 2 ไป
กู เอาเร็วเร็วเลย ระวังล้มแทนนะ
เฮ้ยคนที่ไม่ใช่กูดิ เออภูมิเทให้หน่อยภูมิ
โอ้สวย วิ่งดีวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไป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 ครับ
ออก
ได้สบาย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 
บ๊ายบาย
พอแล้วนะ โอเคไป
ยังไม่ย่อใส่เขานะ
อายาก
พอแล้ว แค่นี้ก็วุ่นวายพอแล้วเชี่ย
โอ้
เออจ้าบเราต้องคุยกันด้วย
เออ
จบตั้งแต่จริงๆไม่ควรจะจบตั้งแต่ 7-8 นาทีที่
โทษโทษโทษ
ไม่เพื่อน
แล้วแล้ว
โทษโทษ
ไม่รู้
เดินผิดทางไอ้สัตว์เอ้ย
บอลถามไม่พอช่วยเสร็จแม่งวิ่งฉีก
หัวเราะ